คำว่า สมันตจักษุ ความว่า ชื่อว่าสมันตจักษุ เพราะอรรถว่าไกล พระพุทธญาณสิบสี่คือ ญาณในทุกข์หนึ่ง ญาณในทุกขสมุทัยหนึ่ง ญาณในทุกขานิโรธหนึ่ง ญาณในทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาหนึ่ง ญาณในอัตปฏิสัมภิทาหนึ่ง ญาณในธรรมปฏิสัมภิทาหนึ่ง ญาณในนิรุตติปฏิสัมภิทาหนึ่ง ญาณในปฏิภาณปฏิสัมภิทาหนึ่ง ญาณในอินทริยปโรปริยตะ ในความยิ่งและความหย่อนแห่งอินทรีย์หนึ่ง ญาณในฉันทะเป็นที่มานอนและกิเลสอันนอนเนื่องแห่งสัตว์ทั้งหลายหนึ่ง ญาณในยมกะปฏิหาริหนึ่ง ญาณในมหากรุณาสมาบัติหนึ่ง สัพพัญญุตญาณหนึ่ง อนาวรณญาณหนึ่ง บรรดาพระพุทธญาณสิบสี่ประการนี้ พระญาณแปดข้างต้น เป็นญาณทั่วไปแก่พระสาวก พระญาณหก ไม่ทั่วไปแก่พระสาวก